เบิ่งอีสานแบบรอบบ้านผ่านเมืองส่งต่อเรื่องเล่าสู่พี่สู่น้องเก็บมาเล่าเอามาฝากประวัติบ้านตำนานเมืองคลิปนี้ใบบุญขออนุญาตหยิบยกเอาเรื่องราวความเป็นมาของปลาแดก มาบอกเล่าเว้าสู่พี่น้องท่านผู้ชมฟังกันครับ ปลาแดกหรือว่าปลาร้าที่ได้ปรากฏอยู่คู่สังคมคนไทย โดยเฉพาะภาคพื้นอีสานและกะทางฝากฟังทางลาวได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาตั้งแต่มื้อใดยุคใดมาครับพี่น้องมื้อนี้เฮามาไปนำฮอยตำนานปลาแดกหรือว่าปลาร้านำกันครับ มีผู้ใดศึกษาสืบค้นเพิ่นได้เว้าได้เล่าว่าปลาแดกหรือว่าปลาร้าได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมามากกว่าหมื่นปีแล้วว่าซั่นครับและก็ได้อยู่คู่ครัวสังคมอีสานและก็พี่น้องทางฝากฝั่งลาวมาเป็นเวลาหลายพันปีแล้ว ปลาร้ากับอีสานถือว่าเป็นวัฒนธรรมทางอาหารก็ว่าได้ เมนูใดๆก็ตามที่เป็นอาหารอีสานก็มักสิมีปลาร้าเป็นส่วนประกอบเอิ้นว่าเพิ่มความแซ่บความนัว เป็นของคู่กันกับของอยู่ของกินที่ขาดกันบ่ได้ ปัจจุบันปลาร้าแห่งอีสานก็บ่ได้มีจำกัดอยู่แค่ในไหตามครัวเรือนต่างๆเท่านั้น แต่ได้ถูกนำมาบรรจุใส่ขวด บางกะนำไปแปรรูปเป็นปลาร้าผงส่งขายพุ่นล่ะครับเรียกว่าเป็นสินค้าโกอินเตอร์ไปยังต่างประเทศ หรือแม้กระทั่งชาวต่างชาติเองกะยังหลงไหลในความแซ่บความนัวของปลาแดกปลาร้า ปลาร้าได้ถือกำเนิดเกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อใดในแดนอุษาคเนย์โดยเฉพาะในแถบถิ่นแถวประเทศไทยเฮานั้นก็บ่มีผู้ใดฮู้หรือว่าได้บันทึกหลักฐานในทางโบราณคดีไว้อย่างชัดเจน หลักฐานที่น่าสิเกี่ยวข้องกับการหมักปลาร้าที่ปรากฏก็อยู่ในสมัยก่อนประวัติศาสตร์ นั่นก็คือการที่ได้พบพ้อกระดูกปลาคอและก็ปลาดุกถูกบรรจุไว้อยู่ในภาชนะดินเผาก้นกลมลายเชือกทาบซึ่งก็ได้ปรากฏได้พ้ออยู่หลายใบจากแหล่งโบราณคดีโนนวัดอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา สั่นวัฒนธรรมที่พบพ้อหลักฐานเหล่านี้อยู่ในยุคเหล็กว่าสั่นเพิ่นว่ามีอายุราว สองพันหนึ่งร้อย ถึง สองพันห้าร้อย ปีที่ผ่านมาแล้ว ซึ่งยุคเหล็กในภาคอีสานนี่ก็ได้มีการพัฒนาทางวัฒนธรรมเชิงวัตถุที่สำคัญหลายอย่างครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการเฮ็ดเหล็กหรือว่าการปั้นภาชนะดินเผา แล้วก็มีการต้มเกลือสินเธาว์ใส่กันอย่างกว้างขวางมากมายในยุคนั้นสมัยนั้น ข้อมูลแวดล้อมด้านวัฒนธรรมนี่แหละที่เฮ็ดให้นักวิชาการอย่างสุจิตวงศ์เทพและก็ศรีจักรวลิโพดมเชื่อว่ามีการหมักปลาร้าในขงเขตอีสานนี่มาตั้งแต่ยุคสมัยก่อนประวัติศาสตร์อย่างแน่นอน ข้อเสนอของนักวิชาการสองท่านก็ได้ถูกนำเสนอออกสู่สังคมอย่างกว้างขวาง และก็เป็นที่ยอมรับกันทั่วไปในวงวิชาการและก็โบราณคดีแม้สิบ่มีหลักฐานเป็นเชิงประจักษ์ในเรื่องนี้ที่บ่งบอกถึงร่องรอยการหมักปลาร้ามายืนยันอย่างชัดเจนก็ตาม การถนอมอาหารในสมัยก่อนประวัติศาสตร์เป็นเรื่องสำคัญครับพี่น้องถึงกับเอิ่นว่าการถนอมอาหารนี่เป็นเรื่องชี้เป็นชี้ตายกันเลยทีเดียวว่าซั่น เพราะสังคมยุคนั้นสมัยนั้นอาหารล้วนแต่ได้มาจากการหาของป่าและก็ล่าสัตว์ฉะนั้นคนในยุคนั้นสมัยนั้นจังบ่เพียงแต่หูจักแหล่งอาหารเท่านั้นจำเป็นที่สิต้องหูการจัดการหรือว่าการถนอมอาหารหรือว่ารักษาอาหารที่ดีนำเพื่อเก็บไว้กินในยามวิกฤตหรือยามทุกข์ยามยากเมื่อแหล่งอาหารจากธรรมชาติขาดแคลนลง จังเช่นหน้าแล้งหรือว่าช่วงฤดูหนาว การที่สิมีชีวิตรอดมาได้ในยุคที่บ่มีตู้เย็นจังจำเป็นอย่างยิ่งแหละครับที่ต้องมีทักษะหรือความรู้ในการถนอมอาหาร จังเช่นการหมักปลาร้าไว้กินในยามยากที่ได้ปรากฏมาสู่สังคมยุคปัจจุบันนี่แหละครับ ถ้าหากว่าบ่มีการหมักปลาร้าปลาที่หามาได้ด้วยความยากลำบากก็ต้องเน่าเสียและก็ต้องถิ่มไปทั้งหมดและก็ยังบ่ฮู้ด้วยว่าภายภาคหน้าสิหาปลามาไว้กินอีกได้บ่ ซึ่งก็แปลว่าสิบ่มีอาหารสะสมไว้กินในช่วงที่เกิดวิกฤตการณ์ต่างๆหลักฐานการหมักปลาร้าครั้งแรกๆที่พบพ้อก็มาจากแหล่งโบราณคดีนอร์ดซุนแนนซุนที่ตั้งอยู่ใกล้ทะเลสาบบอลติกประเทศสวีเดนพุ่นล่ะครับ แหล่งโบราณคดีแห่งนี้มีอายุราวประมาณ แป ดพันหกร้อย ถึง เก้าพันหกร้อย ปีที่ผ่านมาแล้ว มีลักษณะเป็นแหล่งที่อยู่อาศัยในยุคหินกลางของคนหาของป่าล่าสัตว์ที่ใส่เครื่องมือผลิตขึ้นมาจากหิน และก็บ่มีการต้มเกลือ คนสมัยนั้นยุคนั้นบ่ฮู้จักการปั้นหม้อใส่ แต่ถึงว่าสิบ่มีหม้อใส่บ่มีเกลือ คนยุคนั้นก็ยังฮู้จักการหมักปลาร้าโดยใส่วิธีขุดหลุม และก็หมักปลาร้าโดยเปลือกสนกับไขมันสิงโตทะเลว่าซั่น หลุมหมักปลาร้าที่พบพ้อก็เป็นหลุมขนาดใหญ่ และก็ได้ปรากฏว่ามีกระดูกปลามากถึง สองแสน ชิ้น ปลาที่อยู่ในหลุมก็มีหลากหลายชนิด ทั้งปลาแซลมอน ปลาไหล ปลาเนื้อขาว ปลาไพ หมักกันเรียกว่าแบบบ่มีเกลือครับพี่น้อง ใส่เปลือกสนกับไขมันสิงโตทะเลในการหมัก คือการนำปลาสดกับส่วนผสมอื่นๆ และนำมาห่อด้วยถุงที่เฮ็ดจากหนังหมูป่า หรือว่าเฮ็ดจากหนังสิงโตทะเล จนว่าเต็มถุง จากนั้นก็ใส่ลงไปในหลุมดินที่ได้ขุดเตรียมไว้ และก็ได้ปิดปากหลุมด้วยขี้ตมขี้โคลนให้มิดชิด กระบวนการหมักปลาร้าหลุมแบบนี้ก็เป็นการถนอมอาหารที่ผู้คนในแถบพื้นที่หนาวเย็นอย่างชาวอินูอิตในแถบขั้วโลกเหนือยังคงใส่กันอยู่จนถึงปัจจุบันนี่ครับพี่น้อง สำหรับในบ้านเฮามีการหมักปลาร้าหลุมในหลักฐานทางชาติพันธุ์วรรณาแถบภาคอีสานคือกัน แต่ที่แตกต่างก็คือใส่เกลือในการหมักปลาร้า ท่านอาจารย์สมชายนินอาทิได้บันทึกวิธีการหมักปลาร้าหลุมในแถบภาคอีสานของไทยไว้ที่มีชื่อว่าปลาแดกหมักหลุมดินหรือขุมดิน โดยใส่วิธีขุดหลุมดินตามปริมาณปลาที่สิหมัก แล้วก็ใส่ใบตองกุงหรือใบตองสะกุรอบขอบของหลุม แล้วก็ใส่ปลาร้าที่เข้าให้เข้ากันกับเกลือ แล้วก็ส่วนผสมต่างๆลงไป จากนั้นก็ปิดปากหลุมด้วยใบไม้ แล้วก็ตามด้วยโคลนหรือว่าขี้ตมเนี่ยครับ ลงกบลงปิดให้มิดชิด เอิ่นว่าบ่ให้อากาศภายนอกนี่เข้าไปได้ แม้แรกเริ่มเดิมที่ที่คนเฮามักปลาร้านั่นเกิดจากความจำเป็น แต่ว่าเมื่อกินของเน่าแล้วรอดตายอย่างต่อเนื่องมาเรื่อยๆ รสเน่านับหมื่นปีจังกลายมาเป็นอัตลักษณ์ของวัฒนธรรมอาหาร เป็นรสชาติเฉพาะทางวัฒนธรรมที่คนในยุคปัจจุบันนี่ติดอกติดใจครับ ย้อนขึ้นไปเบิ่งเส้นทางของปลาร้าในแถบอีสานบ้านเฮาก็ต้องบอกว่าปลาแดกปลาร้าเป็นที่นิยมไปทั่วเอเชียอาคเนย์มีกินกันทุกแห่งในดินแดนที่วัฒนธรรมมอญเขมรได้เคยผ่านเข้าไป ดังหลักฐานโบราณคดีที่ได้กล่าวมาแล้วซึ่งสันนิษฐานว่าน่าสิมีมาตั้งแต่เมื่อราว หกพัน ปีที่แล้ว สาเหตุที่ผู้คนแถบนี้เริ่มมักปลาร้าก็เพราะว่าภูมิภาคนี้อยู่ในเขตมรสุมช่วงต้นฝนก็สิมีน้ำมากหลาย เข้าต้นหน้าแล้งน้ำก็สิเริ่มลดหดหายไป ช่วงนี้เองก็เป็นเวลาที่ปลาเล็กปลาน้อย ขึ้นมาตามแก่งต่างๆ หรือตามแม่น้ำลำคลองคนก็สิพากันจับเอาปลามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแต่ว่าด้วยปลามีจำนวนมากเกิน เอิ้นว่าเกินกว่าที่สิกินได้ทัน จังพากันใส่เกลือนี่มาหมักเพื่อสิเก็บไว้กินตลอดปี เพิ่นว่าใส่ไปใส่มาทันบ้างบ่ทันบ้างว่าซั่นปลาก็เริ่มออกอาการเน่าคือบวมพองแล้วก็มีกลิ่น แต่ก็ยังนำมาใส่เกลือเพื่อเก็บไว้กินแถมปรากฏว่ายังแซ่บยังนัวอีกต่างหาก จนหลังๆมาเริ่มรู้แก้วรู้วิธีว่าหากสิกินของแซ่บของนัวให้ทิ่มปลานี่อืดแล้วก็มีกลิ่นจักหน่อยๆแล้วจังค่อยเอามาใส่เกลือหรือว่าหมักเกลือ จนกระทั่งกลายมาเป็นกรรมวิธีการเฮ็ดปลาร้าที่ถูกต้องในยุคปัจจุบัน การหมักปลาร้าก็เป็นภูมิปัญญาที่สืบทอดกันมาของพี่น้องชาวอีสานเฮา เป็นวัฒนธรรมร่วมกันกับพี่น้องชาวลาวชาวเขมร และก็ชาวเวียด จนเอิ้นได้ว่าปลาร้าหรือว่าปลาแดก เป็นเอกลักษณ์อาหารของชาวอีสาน เป็นอาหารหลักและก็เป็นเครื่องปรุงรสที่สำคัญที่สุด ชีวิตชาวอีสานมาก่อนครอบครัวชาวไร่ชาวนาก็สิต้องเฮ็ดต้องทำปลาแดกปลาร้ากินเองโดยการหมักปลาร้าไว้หน่อยบ้างมากบ้างตามปริมาณปลาที่พอหาได้ ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนและก็ความอุดมสมบูรณ์ของห้วยน้ำลำคลองแต่ละปีนั่นแหละครับ ปลาร้าก็ถือเป็นการถนอมปลาไว้เป็นอาหารในช่วงนอกฤดูกาล ลักษณะปลาร้าซึ่งเป็นคำภาษาไทยภาคกลางหรือว่าปลาแดกภาคอีสาน ก็คือปลาที่หมักด้วยเกลือและก็ใส่ข้าวคั่วหรือว่าห้ำส่วนคำว่าแดกมาจากคำว่าแหลกว่าซั่น อันนี้คือความเป็นมาของชื่อนามปลาร้า เนื่องจากปลาที่นำมาเฮ็ดปลาร้าส่วนมากก็สิเป็นปลาเล็กปลาน้อยถ้ามีปลาโตที่ใหญ่ก็สิมีการสับให้แหลกเพื่อเวลาหมักใส่เกลือก็สิเฮ็ดให้เกลือนี่ได้ผสมผสานกับน้ำคลุกเข้าเข้าทั่วโตปลา ปลาที่นำมาเฮ็ดมาทำจังมีลักษณะที่แหลก แต่ว่าชาวอีสานหลายพื้นที่ออกเสียงโตอักษรร่อล่อกับอักษรดอกลับกัน จังเฮ็ดให้ปลาแหลกกลายเป็นปลาแดกในที่สุด คำว่าแดกในภาษาอีสานจังบ่แม่นคำหยาบที่หมายถึงการกินการรับประทานอาหารของพี่น้องชาวไทยภาคกลางแต่อย่างใด ปลาร้าจึงถือว่ามีบทบาทสำคัญต่อชีวิตของชาวอีสานเป็นอันมาก สามารถนำมาเฮ็ดเป็นอาหารได้หลายอย่างตั้งแต่สิกินกับข้าวเหนียวซื่อๆโดยมีพริกขี้หนูหอมและก็ผักต่างๆเป็นส่วนประกอบ ตลอดถึงนำมาสับให้ละเอียดแล้วก็ใส่เครื่องปรุงจังหอมตะไคร้พริกสดบักนาวใบมะกรูดก็สิกลายเป็นลาบปลาร้าหรือว่าลาบปลาแดกไป ถ้าหากว่านำมาใส่เครื่องต่างๆแล้วก็หมกใบตองแล้วนำไปตั้งไฟก็สิกลายเป็นหมกปลาร้า อีกทั้งอาหารอีสานทุกอย่างตั้งแต่แจ่วส้มตำแกงอ่อมแกงขั่วอ๋อหมกลาบป่นก้อยก็มักสิมีปลาร้าร่วมอยู่นำเสมอ เอิ้นว่าปลาร้าเป็นส่วนประกอบของอาหารที่ขาดบ่ได้บ่จั่งซั้นสิบ่แม่นอาหารอีสานแท้ๆถึงแม้ว่าปลาร้าสิถือกำเนิดเกิดขึ้นในครัวพื้นบ้านแต่ปลาร้าก็เป็นวัตถุดิบที่เคยเดินทางไกลมาแล้วในอดีต ในสมัยอยุธยาทูตฝรั่งเศสลาลูแบได้บันทึกไว้ว่าชาวสยามใส่ปลาอุดและก็ปลากระดีมาใส่ร่วมกันหมักในไหดินเผา ถึงระดับปลาเน่าค่อนข้างสิเป็นน้ำ จากบันทึกนี้จังอนุมานได้ว่าปลาร้าน่าสิเป็นของที่แพร่หลายมาแล้วในยุคสมัยกรุงศรีอยุธยา ถึงขนาดกับว่าฝรั่งสามารถเสาะหาและก็ขนขึ้นเรือกลับบ้านกลับเมืองไปกินได้ ทั้งนี้ครัวไฮโซหลายๆหม่องหลายๆบ่อนกะนิยมเอาปลาร้าไปประกอบอาหารอยู่บ่น้อยครับพี่น้องจังเช่นในหนังสือแม่ครัวหัวป่าของท่านผู้หญิงเปียนภรรยาของพญาผาดกรวงศ์พรบุญนาค เพิ่นก็ได้บันทึกเมนูจากปลาร้าไว้มากมายหลายเมนูบ่ว่าสิเป็นแกงบวนปรุงรสด้วยน้ำปลาร้า ปลาร้าหลนปลาร้างบและก็อีกหลายๆเมนูครับ และก็ยังมีคำเขียนคำบันทึกไว้ว่าเครื่องจิ้มนี่เป็นพื้นอาหารของชาวเรา เป็นท้องสำหรับเช้าเย็นอยู่ทุกเวลา ที่เป็นสามัญมีปลาร้าปลาเจ้ากะปิผ้า และพริกปลาย่าง ครับพี่น้องอันนี้คือเรื่องเล่าประวัติความเป็นมาของปลาแดกปลาร้าที่มีอยู่คู่สังคมอีสานใบบุญได้หยิบยกมาเว้ามาเล่าส่งต่อสู่พี่สู่น้องแล้วก็สิได้อำลาพาจากฝากพี่ฝากน้องซอยไลค์ซอยแชร์กดติดตามเป็นแรงอกแรงใจ ในการบันทึกประวัติบ้านตำนานเมืองไว้ใน YouTube พ้อๆกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ